สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่น่าสนใจมากๆกันครับ คือโลกของโลมานี่เอง เรามีข้อมูลมาจากบทความเอ่อลักษณะทั่วไปของโลมานะครับ เป้าหมายก็คือจะมาดูกันเร็วๆว่าอะไรที่ทำให้โลมามันเอ่อพิเศษจริงๆ เอาละครับ มาเริ่มกันเลย คือหลายคนผมว่านะ อาจจะยังคิดว่าโลมาเป็นปลา เพราะดูภายนอกมันก็คล้ายๆกันเนาะ
ใช่ค่ะ มีครีบ มีหาง ว่ายน้ำได้เหมือนกัน
แต่จริง ๆ แล้วเอ่อทางวิทยาศาสตร์นี่ไม่ใช่เลยนะครับ จุดนี้สำคัญมากเป็นพื้นฐานเลย
ค่ะ ใช่เลยค่ะ ประเด็นแรกที่อาจจะทำให้อ้อหลายคนแปลกใจก็คือ โลมาไม่ใช่ปลาค่ะ
ครับ
ถึงจะดูเหมือน แต่จริง ๆ เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมเอ่อมีรกด้วยนะคะสำหรับเลี้ยงตัวอ่อนในท้อง
โอ้ ครับครับ
ซึ่งอันเนี้ยเป็นลักษณะสำคัญเลยที่แยกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมออกจากปลา
ชัดเจนเลยครับ
ใช่ค่ะ แล้วถ้าดูตามการจำแนกทางวิทยาศาสตร์นะคะ มันจะลึกลงไปอีก คือโลมาเนี่ยอยู่ในอันดับ Artiodactyla
หา อันดับเดียวกับ
กับพวกสัตว์กีบคู่บนบก อย่างฮิปโปโปเตมัสนะคะ
โอ้โห จริงเหรอครับ อันนี้เหนือความคาดหมายมาก แสดงว่าบรรพบุรุษเคยอยู่บนบก
ใช่ค่ะ มันแสดงถึงเส้นทางวิวัฒนาการที่แบบว่าน่าทึ่งมาก คือบรรพบุรุษเคยอยู่บนบก แล้วก็อ่ากลับไปใช้ชีวิตในทะเลอีกครั้งหนึ่ง
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับเนี่ย แล้วพออยู่ในทะเลมันจัดกลุ่มยังไงต่อครับ
ถัดมาก็จะอยู่ในอันดับฐานซีนเทเซียค่ะ อันนี้รวมวาฬและโลมาทั้งหมดเลย
ครับผม
แล้วก็แคบลงมาอีก อยู่ในกลุ่มโอโดนโทเซตีหรือพวกวาฬมีฟัน
อ๋อวาฬมีฟัน
ใช่ค่ะ ก็จะมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับวาฬบางชนิด แต่โลมาส่วนใหญ่เนี่ยขนาดจะเล็กกว่าวาฬมาก ๆ ค่ะ
เข้าใจแล้วครับ การจำแนกแบบนี้ช่วยเห็นภาพชัดกว่าแค่ดูรูปร่างจริง
แน่นอนค่ะ มันบอกถึงตำแหน่งทางวิวัฒนาการเลย
ๆ ครับ นอกจากเรื่องสายพันธุ์แล้วเอ่อเรื่องถิ่นที่อยู่กับพฤติกรรมสังคมก็น่าสนใจมากเลยนะครับ เห็นว่าอยู่ได้ทั้งในทะเล น้ำจืด น้ำกร่อยครบเลย
ใช่ค่ะ ปรับตัวเก่งมาก
แล้วเรื่องอยู่รวมกันเป็นฝูงนี่เอ่อบางทีเป็นพันตัวเลยจริงเหรอครับ
จริงค่ะ บางฝูงนี่ใหญ่มากๆ มาก ๆ เลยนะคะ
โห นึกภาพตามแล้วอลังการมาก
ค่ะ แล้วการที่มันอยู่รวมกันเป็นฝูงใหญ่แบบเนี้ยมันสะท้อนถึงความซับซ้อนทางสังคมนะคะ
ครับ มันเกี่ยวข้องกันยังไงครับ
คือการใช้ชีวิตในกลุ่มสังคมที่มันใหญ่แล้วก็ซับซ้อนเนี่ยค่ะ มันมักจะสัมพันธ์กับเอ่อระดับสติปัญญาที่สูง
อ๋อ
เพราะมันต้องมีการสื่อสารที่ซับซ้อนขึ้น ต้องจำสมาชิกในฝูงได้ ต้องร่วมมือกันล่าเหยื่อ หรือเอ่อป้องกันตัวจากผู้ล่าอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ก็ต้องใช้สมองเยอะเลยสิครับ
ใช่ค่ะ ต้องใช้สมองที่พัฒนาแล้วมาก
ซึ่งก็โยงไปเรื่องความฉลาดที่คนชอบพูดถึงกันพอดีเลยนะครับ แล้วก็เรื่องความเป็นมิตรด้วย โดยเฉพาะเอ่อตำนานที่ว่าโลมาช่วยคนเรือแตกอะไรแบบนั้นนะครับ เรื่องนี้มันยังไงครับ มีมูลทางวิทยาศาสตร์ไหมหรือเป็นแค่เรื่องเล่าต่อๆกันมา
อืม เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ คือเรื่องความฉลาดเนี่ย อันเนี้ยได้รับการยอมรับทางวิทยาศาสตร์นะคะ มีงานศึกษาเยอะมากที่แสดงว่ามันแก้ปัญหาได้ เรียนรู้ได้
ครับ
แต่ไอเรื่องตำนานช่วยชีวิตคนเนี่ย เอ่อ มันจะซับซ้อนกว่านั้นนิดนึงค่ะ
ครับผม
ตนาช่วยเหลือในสัตว์เนี่ยมันทำได้ยากมากค่ะ
อ๋อ เข้าใจครับ คือเราไม่รู้ว่ามันคิดอะไรอยู่จริง
ใช่ค่ะ พฤติกรรมที่เราเห็น เช่น มันเข้ามาใกล้ๆคนตกน้ำเนี่ย อาจจะเป็นแค่เอ่อความอยากรู้อยากเห็นตามธรรมชาติของมันหรือเปล่าที่แบบว่ามีอะไรแปลกๆในทะเลก็เข้ามาดู
ๆ หรือเราอาจจะตีความเข้าข้างตัวเองไป
ก็เป็นไปได้ค่ะ แบบว่าเห็นมันผลักเราเข้าฝั่ง แต่จริง ๆ มันอาจจะแค่เล่นหรือเอ่ออยากรู้อยากเห็นเฉยๆก็ได้
แต่ถึงยังไงเรื่องเล่าพวกนี้ก็ทำให้ภาพลักษณ์โลมาดูเป็นมิตรมากๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ มันก็สร้างความผูกพันความรู้สึกดีๆ ระหว่างคนกับโลมามานานแล้ว
ครับ นอกจากเรื่องสมองเรื่องสังคมแล้ว เอ่อ ด้านร่างกายล่ะครับ เห็นว่ามันคล่องแคล่วมาก ว่ายน้ำเร็วกระโดดเก่ง
แน่นอนค่ะ โลมานี่เป็นนักกีฬาทางน้ำตัวยงเลยนะคะ
<laughs> ครับ
คือว่ายน้ำได้เร็วมาก แล้วก็กระโดดหมุนตัวเหนือน้ำได้สวยงามมาก ซึ่งเอ่อการกระโดดนี้ก็อาจจะเกี่ยวกับการสื่อสาร การเล่นหรือหาอาหารก็ได้ค่ะ
แล้วที่เห็นบ่อยๆเลยคือ มันชอบว่ายน้ำขนาบข้างเรือหรือแข่งกับเรือ อันนี้ทำไมครับ
อืม อันนี้ก็น่าจะเกิดจากหลายอย่างรวมกันค่ะ
อืม
ทั้งความอยากรู้อยากเห็นตามธรรมชาติ
ครับ
ความขี้เล่นของมัน หรือแม้กระทั่งเอ่อการที่มันเรียนรู้ที่จะใช้ประโยชน์จากคลื่นที่หัวเรือนะคะ
อ๋อ ใช้คลื่นช่วยว่าย
ใช่ค่ะ เพื่อช่วยประหยัดพลังงานในการว่ายน้ำ เป็นการปรับตัวที่ฉลาดมากนะคะ
โห ดูเหมือนว่าทุกอย่างของโลมาเนี่ยมันมีอะไรที่น่าสนใจซ่อนอยู่จริง ๆ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเอ่อชีววิทยา พฤติกรรม หรือความสามารถ
ใช่ค่ะ มันแสดงให้เห็นเลยว่าโลมาเป็นสิ่งมีชีวิตที่ปรับตัวแล้วก็พัฒนาตัวเองมาได้อย่างน่าทึ่งมากในทะเล
สรุปจากการเจาะลึกของเราวันนี้ ก็ได้ภาพชัดขึ้นเยอะเลยนะครับว่า โลมาเนี่ยเอ่อไม่ใช่แค่สัตว์ทะเลน่ารักๆ แต่เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีวิวัฒนาการที่ เอ่อน่าทึ่งมาก มีความฉลาดสูง สังคมซับซ้อน ปรับตัวเก่ง แล้วก็เอ่อมีความสามารถทางกายภาพเยี่ยมยอด
ใช่ค่ะ แล้วก็มีความสัมพันธ์ที่พิเศษกับมนุษย์มานานด้วย
ครับผม
ทีนี้จากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ยค่ะ ทั้งเรื่องความฉลาด สังคมที่ซับซ้อน แล้วก็ความสามารถในการปรับตัวที่สูงของมันเนี่ย มันก็มีประเด็นที่เอ่อน่าชวนให้คิดต่อนะคะ
ครับ ยังไงครับ
คือว่าเมื่อเราพิจารณาคุณสมบัติเหล่านี้แล้วเนี่ย การปฏิสัมพันธ์ที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆกับมนุษย์ ทั้งจากการท่องเที่ยว การประมง หรือเอ่อมลภาวะต่างๆ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศด้วย มันกำลังส่งผลกระทบต่อโครงสร้างทางสังคมที่เอ่อค่อนข้างละเอียดอ่อน แล้วก็ความสัมพันธ์ในฝูงของพวกมันเนี่ย ในระดับที่ลึกซึ้งแค่ไหน
อืม น่าคิดมากครับ
ค่ะ อันนี้เป็นคำถามสำคัญเลยที่เราอาจจะต้องเออศึกษาหากันต่อไปเพื่อการอนุรักษ์โลมาในอนาคตนะคะ
เป็นมุมมอง